เด็กดื้อของนายมาเฟียตอนที่50สองหนุ่มมาเฟียคิดและวสุรวมถึงโกศล ได้บัตรเชิญให้ไปพบ ทายาทของสิงห์มังกร การจะเข้าไปพบนั้นมันยุ่งยากมากถึงแม้ว่าเขาจะได้บัตรเชิญก็ตาม นี่ทำไมเราสามคนถึงได้ถูกเชิญเนี่ย นายพอจะรู้ไหม คิดเริ่มสงสัย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วนายล่ะโกศล เดี๋ยวเราก็รู้ โกศลเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พอเข้าพบก็ใช่ว่าจะเห็นหน้า กับมีฉากกลางกั้น ขอบคุณมากที่คุณทั้งสามคนให้เกียรติและมาตามคำเชิญของผม เป็นเกียรติมากครับที่พวกผมได้รับเชิญมา ไม่ทราบว่า ทายาทอย่างคุณต้องการอะไรจากพวกผมกันแน่ คิดตัดสินใจถามขึ้น ก็ไม่มีอะไรมากหรอก การค้าของคุณ คุณคิด คุณวสุ คุณโกศล ต่อไปนี้ จะมีพรรคพวกของผมคอยหนุนคุณทุกทาง หมายความว่ายังไง ก็ไม่มีอะไรมากเพียงแต่ผม อยากคบหาสมาคมเป็นเพื่อนกับพวกคุณก็เท่านั้น เป็นเพื่อนเหรอ มันอาจจะดูแปลกนะครับ เพราะผมก็เพิ่งเป็นเด็ก ความจริงผมเคยเจอกับพวกคุณแล้ว เคยเจอด้วยเหรอเนี่ย โกศล นายเคยเจอไม่เคย นายก็รู้ว่ามันไม่ใช่ง่ายๆนั่นสิ พวกคุณไม่ต้องสงสัยกันหรอกครับ ผมก็แค่ฝากของสำคัญไว้ในมือของพวกคุณ อยากให้พวกคุณดูแลให้ดีก็เท่านั้น จนกว่าผมจะพร้อมและมารับ หมายความว่ายังไง ของสำคัญของคุณพวกเราไม่เข้าใจ คุณอาจจะรู้แล้วก็ได้หรือว่าอาจจะรู้เร็วๆนี้ แต่ยังไงผมก็ขอบคุณล่วงหน้าแล้วกัน วันนี้ผมต้องรีบไปแล้วขอบคุณที่มา พวกเขากลับมาด้วยความงงงวย อะไรกันวะเนี่ย เรียกไปพบ ใช่นั่นน่ะสิไอ้โกศลมันยังไงกันแน่ คือ หรือว่าจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องอะไร ก็น้องโมเดลนะสิ มีสร้อยที่มีสัญลักษณ์ ของแก๊งสิงห์มังกร จริงเหรอ จริง นั่นหมายถึงว่า ของสำคัญที่ ทายาทของสิงห์มังกรฝากไว้ก็คือน้องโมเดลอย่างนั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไงวสุนี่นายเคยเห็นจริงๆเหรอ จริงๆคิด ตอนนั้นน้องโมเดลมานอนที่บ้านของฉัน แย่แล้วโกศล นายต้องรู้แน่ๆคือที่แรกฉันก็สงสัย แต่ตอนนี้ฉันมั่นใจแล้วล่ะว่าน่าจะใช่น้องโมเดล แล้ว น้องโมเดลจะเป็นยังไง ถ้าถึงเวลานั้น ใจเย็นๆหน่อยเถอะนะทายาทคนนี้ยังเด็กอยู่ด้วยซ้ำบางทีเมื่อโตขึ้นอาจจะเปลี่ยนความคิด แสดงว่าที่เขาตั้งใจจะหนุนพวกเราเนี่ย ก็แสดงว่าให้เราดูแลน้องโมเดลเป็นอย่างดี นั่นสิ คงจะเป็นห่วงความปลอดภัยของน้องโมเดลด้วย ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ เอาเป็นว่า ฉันจะคอยดูแลน้องโมเดลเองแล้วกัน หมายความว่ายังไงวะโกศลทำไมต้องเป็นแก ก็แค่คิดว่าน้องติดใครที่สุด และอีกอย่าง แกสองคนก็เป็นมาเฟีย เข้าใกล้น้องมากก็ไม่ดี เดี๋ยวจะติดนิสัยไม่ดี อ้าวอ้าวไอ้โกศล มันจะมากไปแล้วนะ แกต่างหากล่ะที่นิสัยไม่ดี โหดกว่าพวกเราซะอีก ทั้งสามคุยกัน และแล้วบรรดาแฟนๆก็เดินเข้ามา เห็นหนุ่มๆมีท่าทางเครียดๆพอเห็นแฟนก็ต่าง พุ่งเข้าไปหาและจับแยกคู่ใครคู่มัน จะดึงฉันไปไหนเนี่ย เต๋าเรามีเรื่องต้องคุยกันเยอะแยะเลย โดยเฉพาะเรื่องแต่งงาน เรื่องแต่งงานอะไรของนายเนี่ย อยู่ดีๆนายทำไมถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมาอีก ไหนบอกว่าจะรอไปก่อนไง รอไม่ได้แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า นายไปที่ไหนกันมา ฉันว่าที่นายไปเนี่ย มันไม่ค่อยดี รู้ได้ยังไง ดูสีหน้านายก็รู้แล้ว สมกับเป็นแฟนจริงๆเลย ว่ามา พ่อเต่ารู้ว่าไปพบใครมา แล้วคนคนนั้นต้องการอะไร เต่าก็ตกใจมาก โห นี่นายจะ มอบน้องโมเดลให้เขาจริงๆเหรอ รอให้ถึงวันนั้นซะก่อน แต่ตอนนี้ฉันร้อนใจมาก ไม่ไว้ใจอะไรเลย ทางที่ดีเรารีบแต่งงานกันเถอะนะ ฉันจะได้ดูแลเต่าให้เต็มที่ นี่ยังไม่เต็มที่อีกเหรอ อยู่ด้วยกันเกือบจะตลอดแล้วเนี่ย ไม่ เอาเป็นว่าอีกเดือนหนึ่งฉันจะแต่งงานกับเต่าแล้วกัน เอานี่นาย เอาตามนี้แล้วก็ไปได้แล้ว ไม่อยากอยู่บ้านในคิด อ้าว เมื่อกี้ก็ยังเห็นคุยดีกันอยู่เลย ทางด้านวสุที่ดึงน้ำเหนือไปคุยที่ระเบียง อะไรของนายเนี่ย เหนือ ช่วงนี้ฉันอาจจะต้องทำงานจนไม่มีเวลามาพบเหนือ แล้วยังไง ทางที่ดี เราควรอะไรหรอ ทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ให้ลึกซึ้ง หมายความว่ายังไง ไปที่บ้านของฉันกัน วสุขอในสิ่งที่น้ำเหนือให้ไม่ได้ อะไรนะ นี่นายจะขอนอนกับฉันเหรอ ก็ฉันบอกแล้วว่าตราบใดที่ฉันยังไม่แต่งงาน ฉันจะไม่นอนกับนาย ถ้าอย่างนั้นเราแต่งกัน ไม่ได้ ต้องให้นินจาแต่งก่อน เพราะนินจาเป็นพี่ อะไรนะ ทำไมถึงเรื่องเยอะขนาดนี้ นี่นายโกรธฉันเหรอ เปล่าซะหน่อย ถ้างั้นก็นอนเถอะ เขาหลับตามีเรื่องในหัวตั้งมากมายไหนจะแก๊งสิงห์มังกรนั่นอีก อะไรกันเนี่ย ถึงแม้เขาจะได้รับแรงสนับสนุนที่มันเหมือนจะโชคดี แต่ผลประโยชน์ครั้งนี้มันจะแลกด้วยความสุขทั้งชีวิตของโมเดล ซึ่งเขาก็ค่อนข้างหนักใจ โมเดลเป็นเด็กที่น่ารักและสดใส ถ้าต้องไปอยู่กับกลุ่มคนพวกนั้นบางทีน้องอาจจะ เฮ้ย นี่นายไม่ต้องมาแกล้งหลับเลยนะฉันรู้ว่านายนอนไม่หลับ มีเรื่องอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า มากกว่าขอมีอะไรกับฉันเนี่ย ไม่มีนอนเถอะน้ำเหนือ ทางด้านคิดก็เคร่งเครียด อะไรของนายเนี่ยจะพูดก็ไม่พูดมองหน้าอยู่นั่นแหละ ถ้าโมเดลโตขึ้นแล้วต้องไปอยู่ที่ไกลๆไปอยู่กับคนร้ายๆนินจาว่า โมเดลโตขึ้นจะมีคู่แบบนั้นแล้วน้องจะ อยู่กับเขาได้ไหม พูดอะไรแบบนั้น ก็พูดเผื่อไว้ก่อน ไม่มีทางหรอกคนร้ายๆแบบนั้นใครจะให้ไปอยู่ด้วยกันเรา นายก็พูดแปลกๆนะคิด แต่ถ้าอนาคตมันเป็นแบบนั้นล่ะ บางทีเราอาจจะขัดขืนอะไรไม่ได้เลย ได้สิทำไมจะไม่ได้เล่า นี่นายนี่พูดแปลกๆนะเนี่ยมีอะไรก็พูดมาตรงๆเหอะ ไม่มีหรอก อ่ะ นายเนี่ยทำให้ฉันสงสัยนะเนี่ย จะบอกหรือไม่บอก ก็ไม่มีไง เอาละเดี๋ยวฉันเดินไปส่งที่บ้านแล้วกัน โอ้อันนี้ยิ่งแปลกใหญ่เลยปกตินายจะให้ฉันนอนค้างกับนายไม่ใช่หรอ แล้วไงแล้วเคยนอนด้วยกันไหมล่ะ ก็นอนอยู่ทุกวันน่ะแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย แค่นั้นก็พอมั้งดูท่านายเหนื่อยๆอ่ะ ถ้าอยากทำก็คงไม่ไหวหรอกมั้ง นี่ท้าเหรอหรือว่าจะลองมาลองสักที นินจาถูกดึงเข้าห้องอีกครั้งแต่นินจาก็ดิ้นร้องโวยวาย คิดโดนไปหลายผัวอยู่เหมือนกัน พอแล้วพอแล้วเจ็บไประบมไปหมดทั้งตัวแล้วเนี่ย แค่หยอกนิดหยอกหน่อยเอาซะจริงเลย นายเนี่ยวันนี้แปลกหลายอย่างแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรแปลกหรอกจ้า เช้าวันต่อมาโมเดลนั่งทำตาปิบๆสามหนุ่มไปรับน้องที่บ้านเพื่อจะไปส่งโรงเรียน โมเดลต้องไปกับใครครับเนี่ย โมเดลเลือกเลยว่าจะไปกับใคร โมเดลดีใจจังถ้างั้นเราไปด้วยกันหมดเลยได้ไหมครับ หา ไปรถของพี่โกศลพี่คิดพี่วสุไปส่งโมเดลด้วยนะครับ ได้ครับ มันก็ต้องได้สินะ โกศลยักคิ้ว เขาอุ้มน้องแล้วโยนกระเป๋าให้กับวสุ ส่วนคิดทำหน้าที่ขับรถตอนนี้โกศลกลายเป็นเจ้านายไปแล้วโดยมีคิดนั่งหน้ากับวสุ ผมดีใจจังเลยทำไมพวกพี่ๆถึงมาพร้อมกันน่ะ เป็นอย่างนี้ทุกวันได้ไหมครับ ไม่ได้ ทั้งสามคนเอ่ยขึ้นพร้อมๆกัน แกจะมาแกน่าจะบอกฉันก่อน คิดเอ่ยขึ้น นั่นสิ ก็ปกติมีฉันไปรับอยู่แล้วนี่ แกสองคนต่างหากที่ไม่บอก คราวนี้เราต้องสื่อสารกัน ใครมารับก็ให้โทรบอกกันด้วย เออ ตามนั้นแหละ ยังกับพวกแกมีเวลาว่างมากนักสิ โกศลเอ่ยขึ้น พร้อมกับมองหน้าของโมเดล ปกติเขาจะมารับน้องโมเดล แล้วก็ไปรับเต่ามาด้วยกัน แต่ตอนนี้ทั้งสามคน แทบจะไม่ได้พาแฟนของตัวเองมาด้วยจริงๆ จนกระทั่งมาถึงที่โรงเรียน โมเดลเลือกเลยว่าจะให้ใครมารับ โห เลือกได้ด้วยเหรอครับ แต่ตอนเย็นน่ะโมเดลขอกินไอติมด้วยนะ ได้สิ เลือกเลย ถ้างั้น ขอเป็นพี่โกศลนะครับ ได้จ้ะ อย่างนั้นพี่จะมารับตอนเย็นนะ ให้น้องโมเดลเลือก ก็ต้องให้แกมารับอยู่แล้วล่ะ เฮ้ย วสุพูด แล้วก็เดินขึ้นไปรอบนรถ เช่นเดียวกับคิดที่ขึ้นไปนั่งคู่กับวสุ มองโกศลและโมเดลล่ำลากันอยู่นาน โกศลมาถึงรถก็เหลือบมอง นี่ฉันต้องเป็นคนขับรถให้แกสองคนหรือไงเนี่ย ทำไมไม่มีใครสักคนมานั่งหน้ากับฉัน มันสมควรแล้ว แกขับไปเลยอย่าพูดมาก แกเล่นให้น้องเลือกอย่างนี้ ยังไงน้องก็เลือกแกอยู่วันยังค่ำแหละ ใช่ ถ้าแกจะทำหน้าที่นี้ คนเดียวแกก็บอกมาตรงๆดีกว่า ไม่ใช่ซะหน่อย แกก็เห็นว่าน้องเป็นคนเลือกเอง เอาละเอาละ ถ้างั้นเราจะผัดกันมารับมาส่งน้องก็แล้วกัน และเป็นไปตามข้อตกลง พรรคสิงห์มังกรหนุนเขาอย่างที่พูดจริงๆ แทบจะไม่มีอุปสรรค แถมการค้าก็รุ่งเรืองขึ้น กิจการคาสิโนก็เพิ่มสาขาไปเรื่อยๆ พวกเขามีรายได้มหาศาล พร้อมที่จะแต่งงาน แต่วสุ ก็รู้สึกว่าจะบ้างานเรื่อยๆ จนกระทั่งไม่มีเวลามาหาน้ำเหนือ นินจาเห็นน้องทำหน้าเศร้าๆ เหนือ พักนี้วสุไม่ค่อยมาหาแกเลยนะ เขาทำงานน่ะ เขาบอกแล้วว่าช่วงนี้งานเยอะ แล้วไปทานข้าวด้วยกันไหม นายไปเถอะ ไม่อยากไปขัดคอคู่รักคุยกัน แหม ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนายเหนือ คุยดีได้ไม่เกิน3 คำ กวนอีกละ ก็ไม่ได้กวน ไปเถอะน่า คิดก็มีงานล้นมือ แต่ก็ยังมีเวลาให้นายนะนินจา น้อยใจเขาเหรอ ก็โทรไปหาเขาสิ บอกเขาว่าอยากเจอ ขี้ค้านจะรีบมา ไม่ละ ฉันเกรงใจเขาน่ะ แกไปเถอะ เหนือนั่งเศร้า ขนาดโมเดลที่เคยอยู่เป็นเพื่อนเขาในช่วงเย็นๆตอนนี้ก็มีนัดแทบทุกวันบางทีก็ไปกับคิด แต่ส่วนมากจะไปกับโกศล และบางทีเขาก็แอบน้อยใจ เพราะโมเดลบอกว่าวสุไปรับเขาที่โรงเรียนบางทีก็มารับตอนเช้า แต่วสุไม่เคยบอกเรื่องนี้ให้กับเขาเลยรู้สึกน้อยใจ นินจาเดินหน้าเครียดๆเป็นอะไรทำหน้าอย่างนั้นหิวมากเหรอ ความจริงไม่ต้องรอก็ได้ ไม่ใช่สักหน่อย ฉันเห็นในเหนือมันหน้าเศร้าๆนะ นี่นายรู้ไหมว่าวสุอ่ะ เขา ทะเลาะกับเหนือหรือเปล่าทำไมพักนี้เขาดวงห่างไป มันก็เรื่องปกติแหละคนเป็นแฟนกันมันก็มีบ้าง แต่ไอเหนือมันบอกว่าไม่มีอะไร บางทีก็อาจจะไม่อยากบอกมั้ง แล้วนายล่ะมีคนอื่นหรือเปล่า ไม่ทุกครั้งก็บอกไม่ใช่หรอว่าจะทำงาน แต่ช่วงนี้นายก็ดูยุ่งๆนะ นายดูแปลกไปอ่ะ พักนี้เห็นตามรับตามส่งน้องโมเดล อ้าวเราก็ไปด้วยกันไม่ใช่หรอ มันก็ใช่แต่เมื่อก่อนนี้ส่วนมาก นายไม่ว่างตอนเช้าๆนี่ยิ่งตอนเย็นยิ่งแล้วใหญ่ สงสัยอะไรมากเนี่ยแต่ก็จับปั้มซะเลยนี่ เอ๊ะนายเนี่ยพูดไม่ดีคำมาจับปั้มฝันไปเถอะอยากเข้าห้อง ICU ก็เข้ามาเลยไม่ดีกว่ากินเถอะ ส่วนทางด้านซัน ส่วนหมอซันตอนนี้ต้องรับศึกหนักก็ใช่สิ นั่งสั่นๆอยู่บนเตียง เมื่อเห็นสามีทั้งสองคน กำลังวอร์มร่างกาย ทำไมต้องวอร์มด้วยเนี่ยจะลงมือก็ลงมือเลยสิ ซันพร้อมใช่ไหม ซันพร้อม ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมมั้ง พวกนายเนี่ยทำไมถึงชอบทำกับฉันอย่างนี้ ก็แค่อาทิตย์ละวันเอง แต่ว่าอาทิตย์ละวัน แต่สองคนเนี่ยนะ ก็ใช่อาทิตย์ละวันเอาหน้าตามใจพวกเราหน่อยพวกเราชักชอบอย่างนี้แล้ว ใช่ ฉันก็ชอบเหมือนกันเอานะเมียจ๋าเอาเป็นว่าพวกเราจะถนอมเมียให้ดีที่สุดใช่ไหมไอ้จอแดน ใช่ ซันจ๋า ยังไงก็ต้องยอมนะจ๊ะ อีกหน่อย จากอาทิตย์ละครั้งจะเป็น เดือนหนึ่งหนึ่งอาทิตย์ฮะไม่ไหวมั้ง ซันเสียงสั่นแต่เขาจะรอดมือสองคนนั่นไปได้เหรอไม่มีทางรอดแน่ๆหันกลับมาทางแจ็ค แจ็คนั่งซึมอยู่หลายวันเลยทีเดียวไม่มีทีท่าว่าเวียงจะกลับมาง้อเขา ในขณะที่ลูกพี่ของเขามีความสุขดีกันแล้วเฮ้ย ไอ้แจ็คล่ะพี่โซนลืมไอ้แจ็คเลย สุขจนลืมแจ็คเลยนะลูกพี่ อะไรแจ็คโอ้ตกใจมาเมื่อไหร่ลูกพี่กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะเหรอ กลับมาตอนได้ยินแกว่าฉันนี่แหละ มันอะไรของแกฮะ เปล่าซะหน่อยลูกพี่ดีกับคุณวิรุณแล้วแจ็คก็ดีใจด้วยอ่ะขอให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะไอ้แจ็ค นี่แกกำลังประชดประชันฉันฉันรู้ เปล่าซะหน่อยครับ แจ็คไปทำงานก่อนนะ อยู่ว่างๆแจ็คก็ฟุ้งซ่าน โซนอมยิ้มอยากจะบอกแจ็คเหลือเกินว่าโกศลเรียกเวียงไปทำงาน ซึ่งมันเป็นงานด่วนมากและไปหลายวันในเวียงนั่นก็แปลกคนแทนที่จะโทรมาหาแจ็ค มาบอกแจ็คบ้างหรืออะไรบ้างแต่ก็ไม่มีเลย จะรอมาง้อทีเดียว โอ้ยไม่รู้ว่าแจ็คจะทนได้ถึงมาน้อย แจ็คถึงกับกระวนกระวายฟาดหัวฟาดหาง แล้วก็เจอกับธนาตัวเจ้าปัญหาอีก มาทำไมเนี่ยอ้าวอ้าวพูดดีๆนะแจ็คนี่ลูกค้า เออฉันมีเรื่องจะสงสัยวันนั้นใครอัดฉันวะฉันเมา เจ็บไปหมดเลยเนี่ย ล้มอะไรนะ นายล้มล้มลงไปเองหัวฟาดพื้นเฮ้ยแต่ฉันเหมือนโดนต่อยที่ท้องไม่ได้เจ็บหัวเลยนะ อ๋ออย่างนั้นเหรอ มันเจ็บที่หัวสะเทือนไปถึงท้องเออบางทีมันก็สะเทือนท้องแต่หัวไม่เจ็บมั้ง อีแจ็คนี่เมาหรือเปล่าเนี่ย คุณลูกค้าเชิญเข้าไปข้างในเลยมายืนถามอะไรอยู่เนี่ยรู้ไหมว่าแจ็คอารมณ์ไม่ดี ถ้าอย่างนั้นฉันเลี้ยงเหล้าเอาไหมฮะได้สิถ้าเลี้ยงแล้วไม่บอกตั้งแต่แรกเชิญครับคุณธนา ต้องอย่างนี้สิ แจ็คถูกโอบแบบเนียนๆเขาพาไปดื่มเหล้าและดื่มกันจนเมา ด้วยความเจ้าชู้ประตูดินรวมถึงมือไว แจ็คกำลังจะถูกพาตัวออกจากบ่อน พอดีโซนมาเห็นซะก่อนเลยลากแจ็คกลับมาที่ห้อง แจ็คไม่เคยดื่มหนักขนาดนี้มาก่อน ยิ่ง อยู่ในเวลางานยิ่งไม่ดื่มอย่างนี้อีกด้วย แจ็คคงอาจจะเสียใจมาก แจ็คหลับไปนานจนไม่รู้ว่าตัวเองตอนนี้นอนอยู่ที่ไหน นี่มันห้องใครหรือว่า โอ้ยไอ้นิสัยหลับลึกหลับนานหลับไม่รู้เรื่องเนี่ย พอเปิดประตูห้องมาก็ตกใจเฮ้ย นี่มันที่ไหนวะเนี่ย โอ้ยตายตาย รู้ว่าเราฝันเฮ้ยไม่ได้ฝันนี่ว่า แจ็คงงมากเขามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย รอบๆแทบจะไม่มีบ้านใครเลยบ้านใครแล้ววะเนี่ย เขาย้อนกลับไปที่ห้องเพื่อหาโทรศัพท์ของตัวเองโทรศัพท์ก็ไม่มี โอ้ยแล้วที่นี่มันที่ไหน ตื่นแล้วเหรอ เสียงที่คุ้นเคยทำให้แจ็คหันมา เวียง ก็ฉันนะสิ